ขยาดชีวิตคู่เพราะกลัวประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยพี่สาวค่ะ แต่ในที่สุดนางแบบหุ่นแซบโย ยศวดีวัย 36 ปี ก็แพ้ใจแฟนหนุ่มหนึ่งนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นามสกุลดังวัย 37 ปี เตรียมเข้าพิธีวิวาห์ในปีหน้าแล้วล่ะค่ะ โดยโยเผยกับนายเทนทางโทรศัพท์ว่าตลอดเวลา 4 ปีที่คบกันหนึ่งดูแลเธอเป็นอย่างดี ขณะที่ครอบครัวของเขาก็ให้ความรักและเอ็นดูเธออย่างสม่ำเสมอ ซึ่งหนึ่งเคยเอ่ยปากขอเธอแต่งงานมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อปีก่อน แต่ตอนนั้นโยตัดสินใจปฏิเสธเพราะยังไม่พร้อม โดยสารภาพว่ากลัวการแต่งงาน เนื่องจากเออัญชลีพี่สาวก็มีปัญหาเรื่องชีวิตคู่ แต่เพราะฝ่ายชายพิสูจน์ตัวเองจนเธอยอมรับในความดี คราวนี้จึงตอบตกลงค่ะ และแม้จะยังไม่มีฤกษ์แต่งที่แน่นอน แต่โยก็เผยว่าควงแฟนหนุ่มไปดูหมอมาแล้ว มีเกณฑ์แต่งงานปีหน้า แต่ถ้าไม่แต่งก็จะไม่มีฤกษ์อีกยาว และอาจมีเหตุให้ต้องแยกทางกันได้ ซึ่งโยบอกว่าคงยึดฤกษ์สะดวกมากกว่า และก็น่าจะเป็นช่วงครึ่งปีหลังค่ะ ว่าที่เจ้าสาวยังเผยอีกว่าพร้อมเป็นคุณแม่ทันทีหลังแต่งงาน ซึ่งจริงๆ เธอเคยฝากไข่ไว้ตั้งแต่เมื่อ 5 ปีก่อน และเร็วๆนี้จะไปปรึกษาแพทย์อีกครั้งว่าไข่ยังสมบูรณ์ดีหรือไม่ หากไม่สมบูรณ์ก็จะฝากใหม่ปลายปีนี้ค่ะ หวิดสิ้นชื่อซะแล้วนะคะ นักร้องหนุ่มอาร์ อาณัตพลที่ประสบอุบัติเหตุ ขับรถชนท้ายรถ10 ล้อบนทางด่วนขณะกลับบ้านช่วงเช้าวันนี้ จนรถพลิกคว่ำและระหว่างเคลียร์กับคู่กรณีก็มีรถพ่วงคอนเทนเนอร์ 18 ล้อเบรกไม่อยู่ พุ่งเข้าชนคู่กรณีวัย 42 ปีจนเสียชีวิตคาที่ ขณะที่หนุ่มอากระโดดหลบทันจึงรอดหวุดหวิด ถึงอย่างนั้นก็มีแผลและฟกช้ำที่แขนจึงต้องไปโรงพยาบาล แต่สภาพจิตใจยังไม่สู้ดีนัก จึงขอพักที่โรงพยาบาลจนถึงตอนนี้ และยังไม่ได้เข้าให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยค่ะ โดยหนุ่มอาจะแถลงข่าวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันจันทร์ที่ 21 กันยายนนี้ที่ตึก GMM Grammy เพราะบางกระแสข่าวระบุว่าเขาเมาแล้วขับค่ะ ขณะที่เพื่อนๆก็ตกใจและเป็นห่วงอย่างมาก รวมถึงอดีตแฟนสาวซอจียอนที่มั่นใจว่าหนุ่มอาไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์แน่นอนค่ะ
ตอนที่อยู่กับหนูก็เวลาที่เขาดื่มก็หนูจะ ขับรถตลอดเวลา ตอนแรกคิดว่า เป็นอะไรมากก็เลยเป็นห่วงค่ะ แต่ว่าก็ได้ ทราบแล้วว่าโอเคขึ้น คือโอเคปลอดภัยก็ โอเคค่ะ
อันนี้เห็นแต่รูปแล้วก็ดูเช็คข่าวที่พ่อแม่ไปเยี่ยมนะก็คือเห็นมีแบบเห็นละมีรอยฟกช้ำเห็นนอนแบบนอนซมอยู่อะแต่ว่าไม่รู้สภาพจิตใจเป็นไงน่าจะตกใจอยู่นะก็ให้กำลังใจบอกฟาดเคราะห์นะอย่าเสร็จจากนี้ไปทำบุญกัน
ฟากพิธีกรอารมณ์ดีแห่งรายการ The Dog Partner คู่ซี้สี่ขาทางช่อง 9 MCOT HD ดีเจเชาเชาก็อัปเดตอาการของน้องสาวสุดรักโอปอล์ ปาณิสรา ที่ต้องนอนพักรักษาตัวเนื่องจากมีอาการตั้งครรภ์ผิดปกติว่าจากการโทรศัพท์คุยกันทำให้รู้ว่าตอนนี้ทั้งคุณแม่และคุณลูกปลอดภัยแล้ว แต่ว่าที่คุณแม่สุดมั่นก็ยังคงกังวลในหลาย ๆ เรื่องค่ะ
คือตอนนี้เขาเหมือนกับคุยด้วยรอยยิ้มแต่ลึกๆแล้วในใจอ่ะเสียงยังมีความกังวลอยู่ ก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วบอกน้องไม่ต้องกังวลอะไรน้องอยู่ใกล้หมอที่สุดเรื่องงานเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่เขากังวลอย่างแน่นอนเพราะว่าโอปอลเป็นคนชอบทำงานแล้วก็ตอนนี้เนี่ยหลายๆรายการที่น้องโอปอลต้องหยุดไปต้องเบรกไปเนี่ยก็ทีมงานก็ต้องแก้สถานการณ์ต่างๆอย่างพี่เชาก็ไปแทนน้องโอปอลในรายการนึง
ปิดท้ายด้วยเหล่าศิลปินที่จะมาขึ้นเวทีมอบความสุขและความสนุกในงาน Nine Entertain Birthday Festival ฉลอง 13 ปี Nine Entertain ในวันพรุ่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มไวท์เลิฟซิกเต๋าเศรษฐพงษ์และต้นธนสิทธิ์ที่มาย้ำกันอีกทีว่าแฟนๆของเขาและแฟนๆรายการ Nine Entertain นัดกันแล้วนะคะว่าจะมามันด้วยกัน ซึ่งพวกเขาการันตีว่าสนุกลืมค่ะ
ไปกันเยอะนะครับ เราจะได้ไปร่วมสนุกเล่นเกมทำกิจกรรมกับชาวๆพวก Love Sick กันนะครับ
เจอกับพวกเราสองคนแล้วก็ศิลปินอีกเยอะแยะมากมายเลยไปร่วมสนุกกันวันนั้น
ใช่ครับผมค่ายเราก็ส่งไปเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
แล้วก็โชว์ของเรานะครับผมบ่าย 2 โมงตรงนะฮะก่อนเป่าเค้กนะครับผมไปรอกันได้นะครับ
อย่าลืมยกป้ายไฟไปเชียร์กันแน่นๆที่ลานพาร์คพารากอนตั้งแต่เที่ยงวันจนถึง 4 ทุ่มค่ะ